สวัสดีเหล่า duelist ผู้เชื่อมั่นในการ์ดทุกท่านนะครับ วันนี้ ผม ซื้อการ์ดแปลไทยมา 2 ชุด เด็คแท้แปลไทย ล้อเล่น <laughs> ไม่แท้นะครับการ์ดปลอมนะ แต่มันรู้สึกเหมือนเมื่อก่อนสมัยเด็กๆที่ผมซื้อการ์ดหน้าโรงเรียนนะครับ ผมซื้อ deck คุจากุไม harpielady 1 กับ 2 มานะครับ เดี๋ยวจะมาเปิดดูว่าข้างใน มีอะไรบ้างนะครับ จริงๆผมแอบแกะไปแล้วแหละ แต่ว่าผมเอากลับไว้ท่าเดิม นะครับ ผมแกะดูบ้างแล้วว่าข้างในมีอะไร เผื่อคิดถึงวันๆนะครับ คือแกะออกมาเนี่ยได้กลิ่นการ์ดได้กลิ่นซองต่างเนี่ยโหนึกถึงสมัยก่อนที่แบบซื้อการ์ดหน้าโรงเรียนเลยนะครับ เดี๋ยวเริ่มจากอันไหนดี เอา harpielady 1ก่อนแล้วกันนะ ภาพมันจะ สลับซ้ายขวานะครับ พอดีผมใช้กล้องหน้าถ่ายนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวมาดูกัน จริงๆผมแกะไปแล้วนะ แต่ว่าเดี๋ยวแกะใหม่ แกะแล้วแพ็คไว้เหมือนเดิมนะครับ เมื่อก่อนผมก็ซื้อ ผมว่าหลายๆคนน่าจะมีประสบการณ์ร่วมนะครับ ซื้อการ์ดยูกิเล่นหน้าโรงเรียน ใช่ปะ มา เด็คคุจากุไมนะครับ มันกลับหลังมานะ เดี๋ยวผมจะต้องกลับด้าน เอาการ์ดใบนี้ นะครับ วางไว้ก่อน มาดูกันใบแรกนะครับ ใบแรกเนี่ย ชื่อว่า Cyber Slash Harpy Lady นะครับ ใบเนี้ย เป็นตัวเก่งของ Harpy เลย ใน Duel Link นะ แต่ในการ์ดจริงอ่ะผมไม่รู้ว่าเขาเล่นกันยังไงละ deck นี้นะครับ ก็เรียกว่าเป็นการ์ดโปรด ที่ต้องเรียกประจำอยู่แล้วสำหรับคนเล่น deck Harpy Lady นะครับ ก็ผมว่าเป็นการ์ดปลอมที่เหมือนจะพิมพ์ดีขึ้นนะ จากเมื่อก่อนอ่ะ ภาพดูคมชัดขึ้นนะครับ แต่ต้องดูหลายๆใบนะครับ แต่ว่าใบเนี้ย ภาพคมชัดสวยเลย ดูใกล้ๆ ภาพไม่โฟกัสให้โฟกัสหน่อย เนี่ยครับ ก็ถือว่าเป็นการพิมพ์ที่คมชัด ขึ้นมากเลยนะครับ โอเคแหละ แปลไทยก็ ถือว่าแปลดีนะ นะครับ ใบที่สอง ใบที่สอง ตัวนี้เป็นมิสวาเล่นะครับ มิสวาเล่ทันเดอร์เบิร์ด ก็ไม่ได้เกี่ยวนะ แต่คงเป็นนกธาตุลมก็เอาใส่ๆไว้ประมาณนั้น ใบที่สาม เวทมนต์อะไรก็ไม่รู้นะครับ เอาเป็นว่า สามารถสั่งใช้งาน Small World ได้เธอละครั้ง ไม่รู้เหมือนกันนะ เดี๋ยวไม่ต้องแปลแล้วกันนะครับ มาดู เดี๋ยวจะให้ดูการ์ดที่ผมรู้จักแล้วกันนะ draw ฟึบ ใบนี้เป็น ลิงก์ ชื่อว่าฮาปี้อะไรสักผมจำชื่อไม่ได้ เป็นฮาปี้ตัวลิงก์นะครับ ผมเปิดผิดฝั่งดีกว่าอันนี้มันอยู่ข้างบนสุดข้างหลังสุดนะครับแต่ไม่เป็นไร ชื่ออะไรนะผมจำชื่อไม่ได้ เนี่ยครับ การพิมพ์ ชัดนะครับ แล้ว texture ของการ์ดที่เป็นการ์ดปลอมเนี่ยมันจะมีความมันๆที่เป็นพวก deck แปลไทยแบบนี้นะการ์ดจะมันๆผมชอบเวลาจับนะมัน สัมผัสดีอ่ะผมชอบนะครับเนี่ย ฮาปี้อะไรนะจำชื่อไม่ได้ละ ลืมชื่อ ผมเอาจากข้างหลังขึ้นมาแล้วกันนะมันจะได้เหมือนจั่วการ์ดนะครับ draw เหมือนจะเป็น hand trap หรือเปล่าไม่แน่ใจใบนี้ ไม่เป็นไรข้ามไปก่อนไม่ใช่ฮาปี้ ไม่ใช่ฮาปี้ก็ข้ามไปก่อน อันนี้ Harpie Lady Ecstasy Spark อะไรสักอย่าง X Spark เป็นท่าโจมตีของ Harpy Lady Sister นะครับ Draw Harpy Lady แบบ Original นะครับ เป็นการ์ดที่แบบ การ์ดเก่าเลย art เก่าๆเลยนะครับ ผมเป็นคนเล่น deck Harpy Lady นะ นี่ใบนี้ใครรู้จักน่าจะรู้จักกันดีแหละเป็น art เก่าที่แบบเห็นมาตั้งแต่แรกแล้วนะครับ เมื่อยมือเขาเปลี่ยนมือบ้าง <laughs> Draw Harpy Pet อะไรสักอย่างนะครับเป็นการ์ด Exceed 4 ดาว นะครับ ก็ผมว่าไม่ค่อยเก่งกับใบนี้ใน Duel Link ก็มีนะครับแต่ว่าผมไม่ได้ใช้ มันไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ Draw ตัวนี้ตัวเก่ง Harpy Channeler นะครับ Harpy Channeler เป็นตัวที่ ทิ้ง Harpy 1ใบเป็น monster เวทกับดักก็ได้แล้วก็ เรียกแบบพิเศษ Harpy 1ตัวจากใน deck ลงมาเลย นะครับ Harpy เรียก Harpy Pet Dragon ก็ได้นะไอ้มังกร Harpy 7ดาวถ้าเรียกมังกร7ดาวลงมาการนี้จะปรับเป็นเลเวล7นะครับก็จะใช้ Exceed ได้ในเลเวลเดียวกัน ประมาณนี้แต่ในเกมผมก็ไม่ค่อยได้เรียก Harpy Pet นะผมจะเรียก Harpy อีกตัวนึงลงมานะครับ Harpy Perfumer ที่ผมเรียก Draw การ์ดเก่งนะครับ ครับ Hysteric Sight นะครับการ์ดที่ผมเปิดกับเพื่อน แล้วเพื่อนให้การ์ดแท้มาแหละอันนี้การ์ดปลอม ก็เอาไว้เล่นกับเพื่อนนะครับ อันนี้ผมซื้อมาเนี่ยผมกะจะเอามาสะสมแล้วอาจจะเอามาแปะข้างหลังให้เป็น background นะครับจะได้ไม่ได้มีแต่สีขาวๆแบบนี้นะ เวลาแบบพูดถึงการ์ดยูกิจะได้แบบ ดูมีอะไรหน่อยก็เลยซื้อการ์ดปลอมมาแล้วก็อยากจะรู้ด้วยแหละครับว่าใน deck แปลไทยพวกเนี้ย มันมีอะไรให้บ้างนะครับ การ์ดนี้สวย Simorgh ผมไม่รู้ว่าทำอะไรได้นะ แต่ว่า ใน Duel Link อะผมจะ NPC เล่นเว้ย แม่งโคตรเก่งเลยใบเนี้ย ถือว่าเก่งอะ NPC มันเล่นอะแต่ว่ามันยังไม่เข้าใน Duel Link นะครับ มันอยู่กับ deck NPC เฉย NPC เมืองโง่ๆเลย ผมเจอทีนึงผมช็อก นะ <laughs> ครับ ผมจะได้แม่งเล่นงานผมอยู่ไอ้ตัวเนี้ย เอฟเฟกอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากัน <laughs> โดน NPC ในเมือง Duel Link เล่นงาน Draw กระจกหมื่นที่ว่าทุกคนรู้จักกันดีแน่นอน นะครับสำหรับ The harpielady เป็นการ์ดที่ เป็นการ์ดหลักอยู่แล้ว เอาไว้อัญเชิญ Harpy หนึ่งตัวนะครับ Draw อะไรก็ไม่รู้ ยานบิน <laughs> ยานบิน ยานบินอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เครื่องจักรธาตุลม น่าจะเป็นพวกแบบ ใช้เลเวล7 2ตัว อ๋อ ก็คือใช้เมื่อกี้ได้ ใช้ Harpy Channeler ตัวเมื่อกี้ได้ เรียกมังกรลงมาก็เรียกตัวนี้ทำอะไรได้ ค่อยว่ากัน Draw อะไรวะ บางทีผมก็งงๆนะพวกการ์ดแปลไทยเนี่ยบางทีเอาการ์ดไม่เกี่ยวข้องกับมาใส่ จริงๆมัน ถ้าเป็นผมจัดนะ ผมจะจัดให้แบบมันเข้าทีมมากกว่านี้ Draw Harpy Lady Sister นะครับ ก็สามพี่น้อง Harpy Lady นั่นเอง ทุกคนรู้จักกันดีอยู่แล้ว คนที่เล่นการ์ดยูกิ คือแบบเป็น art เก่า art โบราณเลย ใบนี้ผมมีการ์ดแท้ด้วยนะ การ์ดแท้ที่แบบ เป็นระดับ ultra rare ที่แบบไม่มีรหัสอะนะครับ สะสมไว้ ไว้เดี๋ยวอนาคตจะเปิดให้ดูว่าผมสะสมอะไรไว้บ้าง Draw ฟุบ หาอะไรนะ อะไร Feather Rest เลยสักอย่างนะครับ การพักผ่อนของ Harpy Lady การ์ดเนี่ย เป็นการ์ดจั่ว การ์ดจั่วของ Harpy นะครับ เอาไว้เอา Harpy ในสุสานกลับเข้า deck 3ใบ แล้วก็ จั่วการ์ด1ใบ แต่ถ้าเกิดเรามี monster ที่เป็น Harpy level 6ขึ้นไปก็จะจั่วได้2ใบ ก็คือถ้ามี Harpy Sister ตัวเมื่อกี้หรือว่า Harpy ตัว Synchro ที่เป็น Harpy Cyber Slash เมื่อกี้ก็ใช้ได้นะครับ Draw มังกร Harpy แต่อันนี้เป็น เหมือนจะเป็นตัว art ใหม่ที่มีเอฟเฟกต์ ผมก็ ไม่รู้ว่าทำอะไรได้ เก่งบ่ไม่รู้ แต่ก็ซื้อการ์ดแท้มาใบหนึ่ง เดี๋ยวค่อยอ่านนะครับ Draw โอ้ใบนี้ ผมจะเล่าให้ฟัง มันคือขนนกฮาร์ปี้ มันคือขนนกฮาร์ปี้ ที่เป็น art ฮาร์ปี้กำลังใช้ขนนกฮาร์ปี้อีกทีนึง <laughs> ผมเห็น การ์ดแท้ที่เขาขายอ่ะ มันเป็น rare อะไรนะ rare 20 century อ่ะเอ้ย25 quarter อ่ะที่ผมเปิดกับเพื่อนอ่ะ มันเป็น rare ที่ผมเปิดกับเพื่อนคราวที่แล้วอ่ะที่เป็นมีปั๊มตา25 ปีเป็น secret นะครับ แม่งขายใบละ 4,000 บาทไทย ในร้านการ์ด <laughs> โอเคไม่การ์ดแท้ผมไม่มีปัญญาซื้อนะเอาการ์ดปลอมไปก่อนก็โอเคอยู่ harpielady ใช้ขนนกฮาร์ปี้อีกทีนึง <laughs> ตลกดี Draw Cyber harpielady นี่ก็คือ harpielady แหละถ้าเกิดอยู่ใน deck เนี่ยคือนับว่าเป็น harpielady เลย ฉะนั้นถ้าใช้ใบนี้หรือว่าใช้ Happy หรือว่าใช้ harpielady ตัวสีเหลือง จะใส่ใน deck รวมกันได้แค่3ใบนะครับ หรือว่า harpielady 1ก็ตาม 1 2 3นะที่มันเดี๋ยวผมให้ดู เดี๋ยวน่าจะมีอยู่ในกองกันแหละ harpielady 1 harpielady 2 harpielady 3 แล้วก็ harpielady ตัวนี้ Cyber harpielady แล้วก็ harpielady ตัวที่เป็นตัวมันเหลืองอะ ใส่รวมกันได้3ใบ Draw อะไรเอ่ย ไม่คุ้น <laughs> ไม่รู้ <laughs> เนี่ยไอ้พวกการ์ดไม่เกี่ยวข้องเลยหรือว่ามันเกี่ยวว่าผมก็ ไม่ค่อยทันการ์ดสมัยใหม่แล้วด้วย เอาเป็นว่า เดี๋ยวค่อยลองอ่านดูแล้วกันมันลิงก์นะครับ โอ้ยเมื่อยมือขออีกฝั่งเปลี่ยนมือมือขวา draw นี่ครับ นี่คือ harpielady 3 มันคือหนึ่งใน harpielady Sister นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นการ์ดเดี่ยวๆก็คือจะใช้ได้แค่ จะนับเป็นชื่อ harpielady ทั้งหมด ก็คือใส่รวมกันได้แค่3ตัวเดี๋ยวผมแยกไว้ให้ ในตอนท้าย มาดูกันต่อ draw ในตา ดวงตาสะกดนะครับดวงตาสะกดจริงๆถามว่าเกี่ยวกับฮาร์ปี้ไหม ไม่เกี่ยว เอฟเฟกต์ไม่เกี่ยวแต่ว่าที่ในการ์ตูนใช้คือเป็นดวงตาที่ใช้ผสานกับฮาร์ปี้เพื่อทำให้ monster ที่ตั้งกันตั้งโจมตีหรือมาสั่งโจมตีอะไรประมาณนี้นะครับประมาณนั้นก็เป็นการ์ดที่อยู่ใน theme deck ของมัน draw นี่คือ Harpy Perfumer นะครับที่ผมบอกว่าผมใช้ Channeler ตัวเมื่อกี้อัญเชิญลงมาเพราะว่าตัวเนี้ย เมื่ออัญเชิญลงมามันจะจั่วการ์ดมันจะ search การ์ด Harpy ได้อีกหนึ่งใบ ก็คือ Harpy Channeler ทิ้ง Harpy หนึ่งใบ แล้วก็เรียกตัวนี้ มา search Harpy อีกทีหนึ่ง search ด้วยกับดักก็ได้ครับก็เป็นตัวเก่งใน deck อีกตัวหนึ่ง Draw อันนี้ Harpie Lady Phoenix Formation นะครับ ก็ให้การ์ดที่แบบ ที่ เข้าทีมอยู่ แต่ว่าก็มีหลายใบที่ไม่เข้านะครับ อันนี้ก็เป็นท่าโจมตีที่แบบเมื่อมีฮาร์ปี้รวมกันอยู่ มันใช้ในเมะ ภาคมังกรล้างโลกอ่ะโคตรเท่เลยผมชอบมากเลย เมื่อมีฮาร์ปี้3ตัวหรือ5ตัวทุกอย่างทำลายการ์ดศัตรูได้ครับ Draw อ๋อแม็กซี ไม่ใช่แม็กซีหรือใช่ เขาเรียกว่าแม็กซีนะ ตัวเนี้ย ทำไมในกราฟมันเขียน G วะ ผมไม่แน่ใจ แต่ว่าเขาเรียกกันแม็กซีอ่ะก็เป็น hand trap draw มังกร ไม่รู้อะไร อินโฟนอย อะไรสักอย่างไม่รู้เหมือนกันนะครับ draw อันนี้มิสวาเล่นะครับ นกยักษ์แห่งมิสวาเล่ ก็เป็นการ์ดที่ใช้กับ deck มิสวาเล่ผมชอบเล่นนะเมื่อก่อนอะ เล่น deck ธาตุลม deck อินดี้ไม่ค่อยชนะใครก็หรอก แต่ก็ เน้นสนุก draw อันนี้ก็เป็นการ์ดอะไรสักอย่างเกี่ยวกับฮาร์ปี้ ใน Duel Link มีครับ แต่ผมไม่ได้ใช้ เหมือนกับจะต้องมี Harpy Sister สามพี่น้องฮาร์ปี้ถึงใช้ได้ แล้วเรียกจากใน deck กับสุสานอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ Draw Harpy Oracle ผมหาการ์ดแท้ใบนี้อยู่นะ ใครมีขายบอกกับผมได้นะ ผมหาซื้อการ์ดแท้ใบนี้ยังไม่เจอ คือผมซื้อใน Shopee แหละผมยังไม่ได้ไปซื้อในกลุ่มนะครับ Harpy Oracle Draw <laughs> เกาะไซเบอร์ของ Harpy Lady นะครับ ก็ใส่กับ Harpy ตัวเหลือง ตัวนี้ ใส่กัน combo กัน เมื่อก่อนนะ combo กันแล้วกลายเป็น Harpy ตัวเนี้ย ใส่เกาะไซเบอร์ แล้วจริงๆจะมีการ์ดแส้ของมันอีกใบหนึ่ง แส้เรียกว่าแส้สายฟ้า Draw นี่ Harpy 2นะครับ เมื่อกี้ Harpy 3ใช่ไหมตอนนี้ Harpy 2เป็นหนึ่งใน sister หนึ่งในพี่น้องนั่นเองนะครับ Draw อะไรวะขนนก อันนี้ ใน Duel Link ไม่มี แต่ในการ์ดจริงผมซื้อมาแล้วใบหนึ่ง ก็เป็นการ์ดของ Harpy แหละจำเอฟเฟกต์ไม่ได้ Draw นี่ Harpy 1มันคือตัวเดียวกันเลย กับตัวที่ใส่เกราะเมื่อกี้กับตัวสีเหลือง เนี่ยตัวเดียวกัน นะครับ เป็นตัวหลักของ Harpy Lady เนี่ยตัวเดียวกัน <coughs> จะหมดแล้วเหลือ2ใบ draw Happy Hunting Ground ที่ผมขอเพื่อนเมื่อคราวที่แล้วนะครับ field ทำลาย แล้วใบสุดท้ายฟึบ Harpy Harpist ใบนี้การ์ดแท้ผมซื้อมา400เมื่อก่อนโคตรแพงเลย มันเป็นการ์ดที่แบบมากับหนังสืออะนะครับ คือต้องซื้อหนังสือถึงจะได้การ์ดเว้ย แล้วก็ คือแบบหนังสือก็ไม่ได้ใช้อ่านไม่ออกภาษาญี่ปุ่นประมาณนั้นอ่ะโอเค อันนี้ deck ที่1ของฮาปี้นะครับ deck ที่1นะ deck ที่1 deck ที่1ก็เดี๋ยว deck ที่2เดี๋ยวค่อยเปิดแล้วกันนะ อันนี้เอาทีละ deck ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเวลามันจะนานเกินไปอันนี้15นาทีแล้วนะฮะ15-16นาทีแล้ว ประมาณนี้ โอเคก็โอเคครับก็ประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับการเปิด deck ที่2นะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ เราดูอลิทุกท่านผู้ซึ่งเชื่อมั่นในการ์ด สวัสดีครับ